ต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ
จากงานเบากลายเป็นงานหนักไปเลยนั่นน่ะ ทำแบบนั้นแหละ ทำแบบเจ้าทำเนี่ย
เขาก็ให้คนยกไปนี่
โอ้ย
เรากำลังโกนนั่นไงเจน
โอ้ย บอกว่าปั้งทีเดียว
ดู ดูภาษา
แต่ทำงานง่ายเลยนี่ทำงานง่ายกับทำงานยากที่เราทำ แค่นี้ เนี่ย เนี่ยจะเสร็จแล้วเนี่ย
ไม่ได้ตอบ ลงมาลงมาจอมาแม่
เอาไปยกไปนี่น่ะโอ้โห ไปยกกันหลายๆคนโอ้ ภาษาเพชรเนี่ยมันกินไป
ให้นะ
เพชรยาพริกเกลือยังยังกินไป เหลือทำอร่อยก็มาทำไป พริกเกลือทำเกลืออร่อย
อ่าเสือทำอร่อย
ไม่ต้องไม่ต้องไปไกลขนาดนั้น
เสือทำอร่อยหน่อย
ไม่ต้องไปไกลขนาดนั้นลุงเอาแค่สามเมตร ประมาณแล้วสามเมตรจากตรงนี้มุมนี้ไปนั่น เออ นะสามเมตรก็ประมาณขอบตู้นั่นนั่น ที่ค่อยขุดไปเมื่อกี้แหละประมาณนั้นแหละเออ นี่ไงตลับเมตร
ตาตลับนี้
นี่นั่นเออได้หมด นี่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 
เสือ
แต่ที่ให้คนเขาดูเป็นเนี่ยเอา
เอาเสือต้องมาทันที
เอ้ย
ได้ไหมครับ
โอ้แต่ดูเป็นอะไรมารับเนี่ยซื้อๆ
เมียสั่งใหญ่เอ้ย เอ๊ะตาแม่เห็นไหมจะเคาะอยู่นี่นะ
ของแก้วเสือ
เคาะอยู่นี่เนี่ยไม่เห็นนี่หูน่ะ
ขึ้นขอบ ขึ้นขอบขึ้นขอบ
โอ้ยเนาะ เออ
มาอีก
เท่าไหร่แล้วน่ะ
นั่นแหละประมาณนี้ค่อยขุดนั่นแหละก็บอกว่าแถวนั้นแหละ
ซักไว้
เออ ไม่เป๊ะขนาดนั้นหรอกแม่เผื่อไปน้อยแม่ นิดลอยลอย สวยงามเอาน็อตใครเอาน็อตหนีไปไหนนี่
ตั้งตั้งตั้ง
เอาใส่น็อตใครเอาน็อตทิ้งไงนี่ ฮะ
อ้าวไปสีจักอะไร
นั่นไงไฟฟ้าไอ้นั่นฝากลางหนึ่ง
ก็เออโอเค
ดูเดียวกัน
โอ้ไฟอุตส่าห์น็อตไปนี่หายไปแล้ว นั่นแหละตัวอะไรก็จบแล้ว อ่ะตัวอะไรผมเงาแล้วพอแล้วนะ
เฮ็ดแจม แบบเนาะ
ผู้อันเดียวนี่
ฮะ
ผู้อันเดียว
อะไร
นี่ไง นี่ไง
นี่นี่อันหนึ่ง
เออ
นี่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 
มาพร้อมกัน
แปดเส้น แปดเซนติเมตร ความลึก
ใส่เชือกเขาเลยเอาเชือกใส่ลงหลักลาย ใส่ใส่ใส่เลย โอ้ อะไรแรงนะ
โอ้ย นะ
เรียนมาอยู่โต
สบายเลยเนาะ
ตั้งหลายวันแล้วลุง เป็นอาทิตย์แล้ว เป็นอาทิตย์แล้วไม่รู้ของใครค่ะ
ของดาด้าเปล่า
ประกาศหาด่วน
ของหอยหมิว
ฮะ
ของหมิว อากาศมันน่ากินน้ำมากเลย เหมาะกับการดื่มยกน้ำดื่มกึบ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 
เอาเปล่า เอาเปล่าน้ำดื่ม
เอามาอยู่
นี่เอาเปล่า
ยังไม่หมดขวด
น้ำดื่มสะอาดเอาเปล่า
อยากดื่มน้ำดื่มสะอาด
นี่ไง เอาเปล่า
ไม่มีแก้ว
เอากินแบบโบราณหน่อยดิ กินแบบโบราณหน่อยดิ ยกกระดกอ่ะแล้วก็ทำแบบ สอดสั้นอ่ะ อืม เออเอาสอดสั้นไป
ทำยังไงไม่ให้มันหกเนาะเสียดาย
หลอกดิ
โหลด
ไม่ก็ลุงบอกอยู่ว่าให้ยกกระดก
โอ้
เอ้าไปทำตามลุงทำไม
มันต้องมีเทคนิค
เออ ถ้าไม่มีโหลดก็ กระดกนั่นว่าแล้วเสือ
โอ้
โอ้ยเสียดายน้ำมะพร้าวเด้พี่น้อง
แทนที่จะได้กินอาบเอาบาดนี้เขาก็ค่อยๆยกหรอวะ
ไม่สำลักจมูกหรือเปล่านั่น เห็นไหมจะไปเฮ็ดตามลุงก็ได้แล้วเนี่ย
ล้างหน้าแล้ว
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เขาไอ้กินเขามาล้างหน้าเฉย
น้ำมะพร้าวเฮี้ยมมาแล้วพี่น้องเอ้ยไม่ได้กินแล้ว
เอาให้กินบอกให้กินนะไม่ได้บอกให้ไปล้างหน้านะ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะลุงก็
เรือน้ำมะพร้าวล้างหน้าแล้ว
ลุงก็ขุดเนาะนะเพื่อที่จะ
ทั้งล้างหน้าทั้งเปลี่ยนทั้งตัวเลย
เอ่อ เตรียมไปติด
ได้กินอยู่สองหยด
เมื่อกี้เจ้าสำลักหรือว่าเจ้าขำหรือเปล่า
ฮะ
เจ้าขำ
โอ้
เจ้าขำเพราะมาถึงได้
มันยกขึ้นทีเดียว
ไม่เคยกินไหม
อืม
กินอย่างเงี้ยดู เอาปากจูบมาแล้วก็ ยกขึ้นเอาปากติดกับ
เออ ปากจูบอีกแล้ว
เออปากจูบกับลูกมาแล้วก็
มันยกขึ้นดำเธอเดียวแหละ
ดกขึ้นเหมือนขวดน้ำอ่ะ
ฮ้อนบ่ ฮ้อนก็เลยอาบน้ำบ่
ตายมันอยู่ใน มันอยู่ในป่าในเขาในตายโอ้โห
เอ้า ใครมา
น้ำตายเลยแบบนี้
ของมาส่งของ
ส่งของหยังมาส่งคนบ่แม่น
ขายสวน
มาขายหยังบุ เจ้ามาขายของ
อืมเนื้อกำลังอร่อยเลย เนื้อกำลังพอดี
ได้ละเสื้อบ้านนี่ก็ได้ละบ่
อืม ได้แล้ว
ได้ละบ่
ดูอย่างเดียว
ก็โอ้หอมมะพร้าวเสือเด้
เออพูดพูดไป ทีมงานเขมร ภาษา คลิปนี้ทีมงานเขมร เส้นมาก่อน เอาไงเท่ากันตัดมา เสือออกเสือเสืออะไร
ระดับได้ยังฮะมีอะไรบ้าง
เดี๋ยวจ้าง เดี๋ยวจ้างเสือ
โอ้ยบ่จ้างน้ำแล้ว
ต้องผู้รับเหมาด้วยนะ เออ ก่อนรับก่อบงก่อบล็อกสารพัดเลย
นี่เป็นยกปูนนะคนบอก
แต่ก็ผสมปูน เดี๋ยวก็กอ
อืม
ตารางเม็ดละรับจ้าง
ใส่ต้น
อย่า
มันสิเบิดแล้ว
โอ้ย
ไม่กูออกไปห่างก็ได้หรอกตาเหรอ กินเบียร์ไป เอ้ย จับได้ยังเนี่ยเนี่ยท่า
เสือมามัดอู้เสือ
ได้แล้ว
ได้หรือเปล่า เออได้แล้วได้แล้ว
ลองตะโลแล้ว
ไปแล้วเสือได้ที่แล้ว เต็มที่แล้วได้ที่แล้ว
ไปวัดดูเสือไว้แล้ว
ที่แรกก็กล่าวว่าจะเอา ความคิดนั่นคือจะเอาต้นไม้ออกนะ